ตัว CR-V เนี่ย จากที่ผมแบบเอามาลองขับอยู่หลายวันนะครับ ผมพูดตรงๆเลยคือแบบ อยากได้ แต่ก็แบบมีความรู้สึกว่ามันก็เกินความจำเป็นของผมไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าจะเอาผมว่าผมไม่เอาท็อปก็ได้ แม้ว่าใจอาจจะอยากได้ท็อปนะล้อแม็กอะไรพวกนี้มันก็โอเค แต่ก็คิดว่าเปลี่ยนเองได้อะไรเงี้ย แต่ดูจากทรวดทรงตัวรถแล้วนะครับ การใช้งานแล้วอาการตัวรถแล้วเนี่ย ผมแบบเออมันเป็นรถที่แบบขับค่อนข้างเนียนแต่ไม่รู้นะว่าพอเป็นรุ่นรองท็อปที่เป็น e:HEV เหมือนกันเนี่ยมันเนียนแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยแบบว่าเออขับแล้วอยากได้เหมือนกันทำไมถึงไม่เอาท็อปโอเคแหละเอาท็อปมาได้ขับสี่ใช่ไหมครับ แต่ผมมองและสไตล์อย่างผมเนี่ยถ้าจะเลือกขับสี่เนี่ยก็ต้องเลือกประเภทที่แบบเป็นพาร์ทไทม์ ก็คือ ต้องลุยได้เยอะกว่านี้ นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยไปเลือกพวก พี พี วี ไปเลือกพวกกระบะขับสี่ไปเลยดีกว่า นะครับแล้วก็ใช้แบบสมบุกสมบันมากกว่า ฉะนั้นผมเอาแค่ขับสองก็พอ พอเป็นขับสองเนี่ยเราก็อยากได้ความประหยัดด้วยก็ต้องเป็น e:HEV แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาลงมาครับ ถ้าซื้อตัวท็อปก็ล้านเจ็ดใช่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วเกรดอื่นๆเนี่ย มันก็มีกล้องรอบคันมาแล้ว มี sensing มาแล้วนะ ผมก็เลยมองว่าเออ ก็พอแล้วนะครับ มันไม่เหมือนกับโมเดลอื่นๆของ Honda ที่แบบกล้องรอบคันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มาภาพรวมก็โอเค